อันนี้ หนีบไว้ประหลอดนะ หนีบไว้แน่นๆมันจะได้ร้อนๆ
เออเจ็บมือจัง
ถ้าเกิดมันถ้าหนีบไว้ไม่แน่นมันไม่ร้อนนะพรุ่งนี้ได้ไปโรงเรียนนะลูก อยากให้มันร้อนใช่ไหมอยากให้มันร้อนก็หนีบไว้แน่นๆทำไมถึงอยากให้มันร้อน
ก็เรียนไว้ไว้เรียน
<laughs> แบบนี้มันก็ขี้โกงแล้วแบบนี้นะ
อะไรเกิน
<laughs>
ตบิตะขี้ตน
ทำไมโนบิตะมันทำไม
ใช่ที่หนูดูน่ะ จินจันน่ะ
อืม
ตบิตะน่ะ ที่ที่ ที่ถอดจนน่ะ
ชอบถอดส้งนั่นชินิสุเกะ ที่ชอบถอดกางเกงถอดส้งน่ะแล้วก็กองก้นโกงก้นโยกไปโยกมาน่ะใช่ไหม
ชิดสุเกะ
เออชิโนสุเกะชินจัง
จือซาดูชิดสุเกะ
อืมชอบดูแต่อันนี้มันทะลึ่งทะลึ่งนั่นแหละ
ทัติมทัติม
ดูนี่สิดูอะไรนะ
ติ
อิคิวซังไงที่หัวโล้นๆน่ะ เก่งนะอิคิวซังน่ะ
คิวซา ไม่เห็นนะ
ก็พ่อเปิดให้ดูแล้วเจดีไม่ชอบเจดีจะดูแต่บิงไว้
คิวซาไม่เห็น
อิคิวซังเนี่ยน้อยเจ้าปัญญานะ
ฮะ
มันร้องหรือยัง มันร้องติดติดหรือยังลูก อืมเอามัน
เขาบอกว่าให้สีไปจะได้สีสลอติดติด
อืมมันร้องหรือยังล่ะ
เจ็บรถ
แล้วก็มาวัดดูถ้ามันขึ้นสูงก็ไม่ต้องไปโรงเรียนพรุ่งนี้นะ แต่ถ้ามันไม่ขึ้นนะ ไปโรงเรียนโอเคไหม เออ <laughs> เอามามาพอดูพอดูสิเอาเบอร์ปล่อยออก
เดี๋ยวเจ็บแขนแล้วเนี่ย
มันร้องหรือไม่ร้องนี่ นี่เอาไม่มองไม่เห็นเลย
พ่อขึ้นสูตรนะ
มองไม่เห็น
น่าจะขึ้นสูตรนะ
สามสิบหกจุดหกโอ้คุณโชคดีได้ไปโรงเรียนค่ะคุณสบายดีค่ะ <laughs> อะไรเอาให้พ่อหนีบใหม่อีกทีนึงเอา เอาพ่อหนีบใหม่อีกทีเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อปิดแล้วเปิดใหม่ก่อนรีก่อน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ยังไม่ไปโรงเรียน
ไม่ได้ถ้าจะไปโรงเรียนมันต้องไอ้นี่ไง
ป้าบอกว่ายังไง ป้าบอกว่ายังไง ซื้อจักรยาน
อ่าพ่อหนีบอีกทีเอาหนีบใส่
ซื้อจักรยานให้แล้วนะเป็นเด็กดีเด้อป้าบอก
อันนี้ไว้เออเอานอนลงทีนี้นะหนีบมันแน่นๆเด้อ แล้วถ้ามันยังต่ำอีกต้องไปโรงเรียนนะโอเคไหมตกลงกันก่อนโอเค ให้โอกาส <coughs> ปล่อยให้มันร้องติดๆก่อน แหมจะไปขยี้ทำไมตานะ แต่ละมื้อแต่ละเดย์
ไม่ให้พ่อไป
ไปไหน
สวนมันอ่ะ
เอาก็ต้องไปแหละเนาะไม่ไปแล้วจะเอาตังค์ที่ไหน
ไม่เอาเราไม่ให้พ่อไป
นี่มันก็ขาด นี่มันก็ขาดทุนย่อยยับแล้ว
เราไม่ให้พ่อไป
ทำดีๆเดี๋ยวมัน
เดี๋ยวไม่ให้พ่อไป
เดี๋ยวมันไม่ขึ้นเด้อเอา วัดไม่ดีนะเดี๋ยวมันไม่ขึ้นก็มาโวยวายอีก ไปโรงเรียนเด้อ หนีไปแบบนั้นแหละหนีบแน่นๆ
ขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
มันคือสูตรไหม คือ
ไม่รู้สิ
ว่า ตัวคือสูตรตัวตา
ไม่มันก็ไอตัวนั้นนะมันจะต้องขึ้นตัวเลขสูงๆไงมันต้องสูงเกินกว่าสามสิบเจ็ด
ชื่อแบบนี้เหรอ
จุดสามถึงจะไม่ได้ไปโรงเรียนน่ะเข้าใจไหม
ชื่อแบบนี้เหรอ
ถ้าสามสิบเจ็ดจุดสามนะพ่อไม่ให้ไปโรงเรียน แต่ถ้ามันสามสิบหกกว่ายังไม่ถึงสามสิบเจ็ดนี่ก็ไปโรงเรียนโอเคไหมลูก
ถ้าถ้าถ้าไปจาแบบนี้ล่ะ
อืม
ถ้าไปจาตัวตาล่ะ
มันยาวตรงหน้ายังไงพ่อไม่เข้าใจ
ลาตัวตาล่ะ
อืม
แล้วก็ไปโรงเรียนไหม
ไปสิ
จาตัวตาไม่ได้ไปนะ
ทำไมเพราะอะไร
เพราะว่า เขาบอกว่าดาวตัวตาจะไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะว่ามันร้อนสูดเกิน
ใครบอก เขานะใคร
ไปซ้าย ดูไป
อืมเขานะใครเขานะใครบอก
ที่ดูดูในโทรศัพท์ไง
ดูโทรศัพท์ แล้วใครล่ะดูในโทรศัพท์
คิดไม่ออก
ก็ต้องมีที่มาที่ไปสิลูกไม่ใช่อยู่ดีๆจะยกเมฆมามันไม่ได้นะ
คิวซอนอะ
ก็ต้องแล้วคนที่พูดก็ต้องเป็นคนที่เชื่อถือได้
คิวซอนหัวรถที่มี ผม
เข้าใจไหมเราถึงจะเชื่อเขา
เยอะๆ
คนที่พูดนะ
คิวซอนที่มีผมเยอะๆ
ใครมีผมเยอะ
อ๋อคิวซอนอะ
ๆคีซอน
คิวซอน
คีซอน
ใช่
เขาคือใคร
ที่ดูดู
โอ้พ่อจะไปรู้ไหมล่ะพ่อไม่ได้ดูด้วย
ที่พ่อดูด้วยไง
พ่อดูด้วยตอนไหนพ่อจะมาดูด้วยกันได้ยังไง
วันอื่นๆได้
มั่วละ เอาบีบไว้บีบไว้จะร้องทำไมล่ะเดี๋ยวมันไม่ขึ้นนะเอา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 ร้องยิ่งร้องไห้มันจะยิ่งไม่ขึ้นเด้อ เงียบเลยแม่ เดี๋ยวมันไม่ขึ้นนะเลขเนี่ยเดี๋ยวมันจะยิ่งร้องไห้ด้วยนะ เออ ถ้าเกิดเลขไม่ขึ้นก็ได้ไปโรงเรียนพรุ่งนี้นะ ตกลงกันแล้วไงแต่พ่อจะเก็บจักรยานไว้ให้พรุ่งนี้มามาก็เลิกเรียนมาก็ปั่นจักรยานโอเคไหม ไปซื้ออยู่ไหนจักรยานน่ะไปซื้ออยู่ไหน
หนูยังไม่ หนูอยากเอาจักรยานไปด้วย
เอาไปพอดีแหละเพื่อนขึ้นขี่พังหมด แล้วครูก็ไม่ให้เอาไปเพราะเป็นยังเป็นเด็กเล็กอยู่ ต้องมาเรียนโรงเรียนนี้ก่อนครูถึงจะให้ขี่จักรยานนะ เอาจักรยานไปโรงเรียนได้มาถ้ามาเรียนโรงเรียนนี้นะ เข้าใจไหม อืม
ที่เราไปเรียนโรงเรียนไหน
บีบแน่นหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันไม่ร้องสักทีหนีบไว้หรือเปล่าเนี่ย เออหนีบไว้รออย่าไปกดมันเดี๋ยวมันไม่ร้องนะลูก อืม
หนูอยากให้มาสู่นะ
อืมอย่างให้มันสูง
ยังไม่ไปโรงเรียน
<laughs> จะได้ไม่ไปโรงเรียน มวยจริงๆ
อืม
เออ
อืม
อ่าหมดเวลามาพ่อให้ดูอันนี้อีกรอบนะห้าม ถ้าต่ำก็ต้องไปโรงเรียนนะตกลงกันแล้วนะโอเคอ่าพ่อดูสิ ตืดห้าสิบหกจุดห้าไปโรงเรียนค่ะ <laughs> ต้องได้ไปค่ะตกลงกันแล้วเอาไม่ร้องอ่าพอเท่านี้แหละ บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนเร็วๆ <laughs> โอ้ยอมวยแล้วโรงเรียนบีไปให้ง่ายๆบาดที่อายคนเด้